สวัสดีจ้าพ้อกับลูกข้าวเหนียวอีกแล้วเนาะจ้าต่อจากคลิปรถบ้านจ้าที่บอกว่าสิพามาเบิ่งโรงปลูกผัก นี่แหละจ้าที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่เป็นโรงปลูกผักจ้า อยู่ต่างประเทศเขาเจ้าต้องปลูกอยู่ในโรงแก้วจั่งซี้จ้าบ่ซั้นมันบ่ขึ้นมันหนาว มันปลูกข้างนอกนี่บ่ได้กินเลยจ้า เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งทางในจ้าปลูกผักกันสวนครัวบ้านเฮาไว้หลายอย่างอยู่ โรงน้อยๆจ้าแต่ว่าปลูกของไว้หลายอย่าง เต็มเลยพุ่นมีทั้งเทิงทั้งล่าง เดี๋ยวให้เบิ่งนี่จ้ะ นี่ก็เป็น บักพริกจ้า บักพริกซอนแดง กำลังติดดอก แล้วก็จะมีบักเขือจ้า บักเขือค้างกบ เดี๋ยวให้เบิ่งต้นนี้ดีกว่า นี่จ้าบักเขือค้างกบ กำลังออกดอก ปลูกใส่กระถางก็ได้กินจ้า แล้วก็จะมี แตงกวาจ้าพูนแตงกวา นี่แตงกวา ตัดไปกินหลายหน่วยแล้วจ้าบักแตงกวา ก็จะมีนี่อีกหน่วยหนึ่งเห็นบ่จ้าแตงกวา แล้วก็จะมี ผักอีตูจ้า นี่ผักอีตูบ่ค่อยงามดอกมันบ่มักหนาวที่ใดบุผักอีตู แล้วก็จะมีโหระพาจ้า นี่ต้นนี้โหระพา ก็จะมีมะเขือเทศจ้า นี่มะเขือเทศ เห็นบ่จ้ะ มะเขือเทศกำลังติด ก็จะมีปุ่มนี่จ้าใหญ่แล้ว นี่เห็นบ่ จักหน่อยก็ได้ใส่ตำส้มจ้า ก็จะมี สะระแหน่จ้า นี่คือสะระแหน่ฝรั่ง บ่ค่อยหอมคือของบ้านเฮาจ้า หอมหน่อยก็ของบ้านเฮาแต่ก็พอใช้ได้อยู่ แก้ขัดได้อยู่จ้ะ แล้วก็จะมีนี่จ้ะผักบุ้ง ผักบุ้งนี่เป็นหุ่นแรกจ้ะที่ปลูกได้กิน เพราะว่ามันหนาวมันบ่ขึ้น มันเน่าเลยเอาไหนมากาไว้แล้วก็เน่า แล้วก็จะมีตังโอจ้ะ ตังโอ แล้วก็จะมีบักบวบจ้ะบักบวบนี่ก็หัวตะลองปลูก นี่จ้าบักบวบ บ่ทันได้ขึ้น แล้วก็มีบักแฟงจ้า นี่บักแฟง บักแฟงนี่ก็หัวกะลองปลูกคือกันจ้า คาดว่าสิได้กินอยู่เพราะว่ามันร้อนหน้านี้มันเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะอยู่ไอร์แลนด์ แล้วก็เอ่อ บักถั่วจ้า นี่บักถั่ว บักถั่วนี่สงสัยสิบ่เป็นหน่วยดอกจ้าพูนขึ้นไปสูงแล้ว หากบ่เป็นดอกจักเทื่อเห็นบ่จ้า บักถั่ว บ่ยอมเป็นดอกจักเทื่อเป็นแต่เครือ แล้วก็มีคะน้าจ้า นี่คะน้า มันบ่ค่อยงามจ้ะ ตัดไปกินแล้วนี่แหนงมันกำลังแตกไหม คะน้าปลูกใส่หางน้ำจ้ะ หางลิ้นเก่า ดัดแปลงมาใส่เป็นหม่องปลูกผัก นี่ละจ้า ปลูกทุกอย่างที่กิน แล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกกินเองก็ประหยัดเงินจ้า แล้วก็ปลอดสารพิษพร้อม สำหรับคนไกลบ้านเนาะจ้า ซื้อกินหลายก็บ่ไหวจ้ะ มันแพงเนาะ บ่คือบ้านเรา เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งอีหยังนั่นค่อยติดตามกันใหม่จ้า คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย